น้ำซาวข้าวนะครับ ในข้าวโรงสีใหญ่นะครับ โรงสีใหญ่ก็ใช่ว่าสะอาดนะครับเนี่ย ดำๆเต็มเลยนะครับเนี่ย ครับ ไว้ทำปุ๋ยไว้รด ต้นพริกนะครับ ต้นพริกรด ต้นไม้นะครับ นะครับ เกษตรบ้านๆ ดูครับ พวกเศษอาหารพวกอะไรเราก็เทใส่เข้าไปนะครับ หมักไว้ 2-3 คืนก็เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับ ก็จะบูดเน่านะครับ <coughs> พวกเศษอาหารที่พวกเศษเนื้อเศษอะไรนะครับเราก็เทใส่รวมไปในนี้นะครับ <coughs> พอหมักไว้ 2-3 คืนเราก็เอาไปรดต้นพริกนะครับเนี่ยรดต้นพวกนี้นะครับงามครับ นะครับ ลองทำดูครับพี่น้องครับเป็นคลิปสั้นๆเหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ